พ่อ
อะไร
ร้อนอ่ะอยากเล่นน้ำอยากไปเที่ยวทะเล
อยากไปเที่ยวทะเลร้อน
ใช่
ขึ้นรถ
เฮ้ยพาไปจริงเหรอ
ขึ้น
เอ้ย
สนุกไหม เย็นมากเลยเย็นกว่าทะเลอีกตัวนี้นะ
มันเย็นนะมันเย็น
ส่วนตัวด้วย โอ้โห ดอกพี่สางคือมางามแท้เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหบักตวนคือโรแมนติกใช่ไหม โอ้โห เพลงใหม่บักตวนนะครับชื่อเพลงว่าลูกลานะครับ โอ้โหปล่อยใส่สงกรานต์เลย แต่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 แน่นอนนะว่าบักตวนวะ โหโพดลูกยายเสย เฮ้ย ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจจากผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับจากภัยพิบัติแผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับขอแสดงความห่วงใยนะครับจากทีมงานประธานฮ่างนะครับวันนี้ประธานฮ่างก็ได้ดูข่าวหลายช่องทางนะครับก็รู้สึกหดหู่เนาะพี่น้องเนาะเอาบ่เป็นหยัง วันนี้ประธานฮ่างของดลงคลิปตลกเฮฮานะครับมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานกับต้นฮักนะครับปอบดำนะครับหรือบักตวนเฮานี่แหละมาหาหลวงนานะครับพอดีญาติผมเพิ่นเป็นเจ้าคณะอำเภอนะครับวัดสร้างแก้วด้วยพี่น้องเจ้าคณะอำเภอบ้านแพงนะครับเพิ่นก็ทักโทรมาบอกว่าอยากมีรางวัลจับสอยดาวผมก็เลยว่าเอาจัดไปครับหลวงนะนะครับกับต้นฮักหรือปอบดำนี่แหละพี่น้องมาถวายพัดลมแล้วก็จักรยานวันที่สามนี้เด้ออีสานนครศิลป์มาบ้านไผ่ล้อมพี่น้องเอ้ยหมอลำใหญ่ประธานก็สิไปเต้นหน้าหานผู้แหละเอาจังใดก็ขอให้ผู้ที่รับผลกระทบนะครับดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม